อันนี้นะครับเป็นเครื่องชั่งอะไรก็ได้นะครับ เป็นเครื่องชั่งที่ ใช้ถ่านนะครับเป็นเครื่องชั่งดิจิตอลนะครับภายในกล่องก็นอกจากจะมีเจ้าตาชั่งตัวนี้แล้วเนี่ยก็จะให้ ถ่าน 2A มา 2 ก้อนนะครับซึ่งผมใส่ไปเรียบร้อยแล้วตัวนี้เนี่ยสามารถวัดได้เป็นกิโลก็ได้นะครับหรือว่าเป็นออนก็ได้เป็นกรัมนะครับ ตัวนี้เนี่ยชั่งได้สูงสุด 7,000 กรัมนะครับหรือว่าแปลว่า7กิโลนะครับต่ำสุดก็1กรัมเองเล็กนิดเดียวเองนะฮะค่อนข้างจะละเอียดมากนะครับส่วนถ้าเกิดเป็นออนก็ได้ตั้งแต่ 0.1 ออนไปยัน 248 ออนนะครับนี่วิธีใช้ก็อันนี้ปุ่มปิดเปิดนะครับ หน้าจอเขาจะเป็นดิจิตอลนะครับจอ LCD นะครับเปิดปิดอย่างนี้นะฮะ นี่เราสมมุติเราวางของนะครับ วางแก้วไปสักใบ นี่แก้วพลาสติกนะฮะก็ตัวนี้เขาก็จะบอกว่าของเขาเนี่ย14ตรงนี้กรัมนะครับถ้าเกิดเราอยากจะรู้ว่าค่าออนเท่าไหร่กดโหมดทีหนึ่งครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น ออนนะครับออนนี่ก็จะ 0.5 ออนนะครับแก้วใบนี้ถ้าเกิดแก้วใบนี้เราเป็นชามแล้วเราต้องการใส่พวกแป้งใส่พวกเครื่องปรุงของเราใช่ไหมฮะ ให้กดปุ่มเทไปทีหนึ่งให้เขาบอกว่าอันนี้คือเนื้อเดียวกันก็คือ ให้เป็นศูนย์นะครับแล้วเราสามารถใส่ของบ้านผมไม่มีแป้งนะบ้านผมขายพวกตะปูอะไรพวกนี้ครับเราก็ใส่ตะปูครับนี่ ตะปูนี่ 1.9 ออนผมไม่ค่อยถนัดไอ้พวกออนนะผมชอบกรัมกิโลมากกว่าอันนี้ก็จะ55กรัมนะฮะ นี่ใส่ไปถุงเลย ปึ๊บ113 กรัม168 กรัมนะฮะตัวนี้ก็เจ๋งดีนะฮะ ถ้าเกิดเอาออกปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นติดลบเห็นไหมครับเพราะว่ามันมีค่าของแก้วอยู่ด้วย เราต้อง นี่เอาออกงี้นะฮะ พอเหลือแก้วเปล่าๆเนี่ยเขาจะเป็นศูนย์นะฮะถ้าเอาออกติดลบทำไงก็กดเทอีกทีไม่มีอะไรครับกดเทไปทีหนึ่งก็จะเป็นศูนย์หมดนะครับ วางมือนี่ หนักๆหน่อยโอ้นี่กดได้2กิโลกว่า <laughs> นะครับค่อนข้างจะละเอียดเลยนะครับ1กรัมก็ได้ไปยัน7กิโลนะครับเหมาะมากครับกับสำหรับ นะครับไว้ในห้องครัวหรือว่าต้องการที่จะขายผลไม้ก็ได้นะครับวางตะกร้าไว้สักใบนึงก็ชั่งของชั่งผักอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับราคาตอนนี้ก็ไม่แพงด้วย100 กว่าบาทเองนะครับ